สวัสดีครับ พี่น้องพบพอกันกับเขยเม็ก channel พี่น้อง มันนี่เคยว่าสิมาหากับเขาวแรงพี่น้องหาปลาไปปนพี่น้อง จักสีได้บ่ได้ดอกพี่น้อง เป้าหมายคือข้างหลังนี่ครับ อัน ห้วยหรือว่าข้องข้างเถียงของเขยเม็กนี่พี่น้องน้ำลดแล้วครับ น้ำเริ่มลดเริ่มเบิกละ ปลาก็เริ่มสีคอนแล้วครับพี่น้องจักสีมีปลาบ่มีปลาพี่น้อง นำไปรุ่นกับเขยด้วยครับเด้อพี่น้อง ว่าเขยสิได้ปลาไปปนบ่ครับไปพี่น้องไปเบิ่งกันครับครับพี่น้อง ห้วยหรือว่า ข้องข้างเถียงหน้าของเขยเม็กเนี่ยพี่น้องเนี่ย เริ่มบกแล้วครับเคยว่าเคยจีสาพี่น้อง การคู่ตรงกลางแล้วก็สา เพื่อมีปลาช่อนลงเหลือหรือว่ามี ปลาสลิดปลาหยังพ่อได้ไปหมกไปก่อยหากับเขาแรงพี่น้อง นี่ครับบกแล้วครับพี่น้อง ฟังนี่อีกพี่น้องนี่ นี่ครับ ครับมาลุ้นกับเขยครับพี่น้องเดี๋ยวเขยกับที่การคู่มองนี้ก่อนพี่น้องเพื่อ ที่ได้ น้ำบ่ไหลกลับนะครับเนาะสิทำการสาพี่น้อง ครับพี่น้อง เขยกับเตรียมอุปกรณ์มาไว้แล้วพี่น้องมาไว้จะสามาไว้จะใส่ครับ เดี๋ยวเราต้องกันคู่ก่อนเลยพี่น้อง คู่กันพี่น้องกันคู่กัน น้ำก็เหลือน้อยแล้วพี่น้องน้ำเหลือน้อยแล้ว เอา แกงขาหาปลากัน โอ้ปลากี่เดือดปลากี่เดือด พี่น้องพี่น้องพี่น้อง พี่น้องพี่น้องพี่น้อง ครับ ปลาช่อนพี่น้องปลาช่อนไหนปลาช่อนครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวยางงามเลยพี่น้องปลาช่อนตัวยางงามเลยครับ พี่น้องเหลืออีกครึ่งนึงครับ เนี่ยอีกครึ่งนึงเคยกับกันหน่อยแล้วพี่น้อง เคยกับที่ทำการสา คือเก่าแล้วพี่น้อง เอาละพี่น้อง น้ำเริ่มบกแน่แล้วครับเดี๋ยวสีลงลุยก่อนพี่น้องว่ามีปลาบ่ อุ้ยโอ้ยนี่ปลากี่เดือดพี่น้อง นี่ ปลาคอน้อยพี่น้องปลาคอน้อย ปลากี่เดือดปลากี่เดือดอุ้ยตาย โอ้ โอ้พี่น้องพี่น้อง ปลายังนี่ครับปลายังนี่ เบิ่งกัน ปลายังพี่น้องหูบ่ครับ เดี๋ยวคอยไปเสยเลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ตัวเก็บเด้ โอ้ตายตาย โอ้ปลากี่เดือดหลายหลาย โอ้ตายน้ำ โอ้ย เอิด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 เดี๋ยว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  นี่พี่น้อง ได้อีกตัวหนึ่ง ได้สองแล้วได้สองแล้ว นี่ครับ ไปเบิ้งพี่น้องเอ้ยหมาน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  นี่ใส่ใหญ่ๆนี่สองแล้วพี่น้องสองแล้ว เตียนออกเด้อเตียนออกเด้อ ครับพี่น้อง เลยมีกเอาปลาขึ้นมาล่างพี่น้องมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อว่ามีปลาอย่างไรครับเดี๋ยว เทลงก่อนพี่น้อง ค่อยส้มครับ ส่วนไปน้ำกันพี่น้อง โอ้ขี้ต้มหลายหลายพี่น้อง เดี๋ยวล้างปลาก่อน นี่ครับพี่น้อง ปลาที่เคยมิกไปหามาได้มื่อนี้พี่น้อง แต่มีตรงนี้แหละครับพี่น้อง นี่ครับปลาช่อน มีปลาช่อนอยู่3-4 ตัวพี่น้องนี่ปลาช่อนนี่ปลาช่อน3 ตัวแล้วปลาช่อน4 ตัวพี่น้อง แล้วมีปลาสลิดนี่ครับ ปลาสลิดใส่ใหญ่ๆนี่2 ตัวพี่น้องที่เหลือก็จะเป็นปลา เขาเอิ้นปลากระดีพี่น้องหรือปลาภาษาอีสานเอิ้นปลาขี้เดือดเนาะครับเนาะหลายอยู่ครับพอได้มกอยู่พี่น้องเนี่ย นี่ครับ กะสีเลี้ยวแรงอยู่ดอกพี่น้องเนี่ย นี่นะครับ ส่วนปลาช่อน4 ตัวนี่ก็ได้ปนอยู่พี่น้องเนี่ยอันนี้ใส่ใหญ่ๆนี่ครับ พอได้ปนอยู่ใครก็บ่หาเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้อง คลิปนี้เคยมีกะ ฝากไว้สักนี้แล้วครับพี่น้องถ้าพ่อได้หาอยู่หากินตามวิถีชีวิตอีสานบ้านนาเนาะพี่น้องนะ พ่อจะได้กินหลายคาบอยู่พี่น้อง ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อขอบคุณหลายๆครับ ครับแล้วพี่น้องเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ